ซึ่งวิวก็พยายามช่วยซีซ่าออกมาจากที่นั่นอยู่นะครับแต่เจ๊คนนี้ก็ได้บอกว่าต้องรออีก90 วัน ถึงจะมาทำเรื่องได้อีกทีนะจ๊ะแสดงว่าซีซ่าต้องอยู่ที่นั่นยาวๆกันเลยทีเดียวและความวัวไม่ทันหายความควายก็ได้เข้ามาวิวก็ได้พบว่าพ่อของเขาอาการหนักกว่าเก่ามากๆและแบบนี้คงแย่แน่นอนมันก็ทำให้วิวต้องไปหาเจคอบและก็ได้บอกความจริงกับเขาว่าที่จริงแล้วตัวยา112นั้นมันได้ผลแล้วเว้ยเพราะวิวได้เห็นกับตามาแล้วทั้งตัวซีซ่าที่ได้รับมันผ่าน DNA และพ่อของเขาที่ฉีดยานั้นเข้าไปเจคอบก็ถึงกับตาลุกวาวกันเลยฉันจะรวยแน่ๆเลยถ้ายานี้ใช้งานได้และเจคอบก็ได้บอกให้วิวเดินหน้าทดลองยา DLC กับพวกลิงต่อทันทีเลยตัดภาพมาที่โรงกักกันสัตว์ไอ้ดอทเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ของที่นี่มันนั้นก็ได้เอาอาหารมาให้กับพวกลิงแต่บอกเลยแหละครับว่าอาหารแม่งไม่น่ากินเลยสักนิดซีซ่าก็เลยแกล้งมันเข้าให้และมันก็ทำให้ไอ้ดอทหัวเสียอย่างแรงพี่แกก็เลยฉีดน้ำใส่ซีซ่าแล้วไว้จนซีซ่านี่เจ็บกันเลยทีเดียวและพี่แกก็รู้เลยแหละครับว่าที่นี่มันโหดร้ายกว่าที่คิดเอาไว้จริงๆฉันหนาวจังเลยเนี่ยและด้วยความคิดถึงบ้านซีซ่าก็ได้วาดรูปหน้าต่างของเขาไว้ที่ฝาผนังด้วยแหละครับตัดภาพมาที่เจนซิสในตอนนี้พวกลิงชิมแปนซีก็โดนพาตัวเข้ามายังห้องทดลองหลายตัวมากและหนึ่งในนั้นมันก็คือเจ้าหน้าบากตัวนี้นี่เองซึ่งพี่แกมีนามว่าโคบาบอกเลยล่ะครับว่าภาค2นี่โดดเด่นมากซึ่งที่จริงแล้วเจ้าโคบามันก็ได้ผ่านการทดลองมาหลายครั้งมากแล้วแหละดูหน้ามันสิ